สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง จักรวาลเราใช้อะไรทำนะครับ จักรวาลเราใช้เหล็กทำเหมือนบ้านเนี่ยนะครับ บ้านเราใช้เหล็กทำจักรวาลก็ใช้เหล็กทำนะครับ ในเหล็กมีอะไรบ้างนะครับ ในเหล็กมี ธรรมชาติสิ่งของทุกอย่างหรือคนหรือสัตว์เนี่ยห่อด้วยกระจกนะครับ แม้แต่สมองเราก็ห่อด้วยกระจกนะ ข้างในเราก็ห่อด้วยกระจกนะ แล้ว ทำไมไม่ใช้ทุกอย่างห่อด้วยกระจก ทำจักรวาลนะครับ ทำไมถึงทำแต่ตาคนนะครับตาคนนี่ทุกอย่างห่อด้วยกระจกนะครับตาคน แล้วทำไมจักรวาลไม่ใช้เหล็กทำเหมือนบ้านนะครับเพราะว่า จักรวาล ฉลาดกว่านะครับ เพราะว่าไม่ใช้เหล็กทำ เหมือนบ้านมนุษย์นะครับ แล้วทำไมตาทุกคนถึง เห็นทุกอย่างห่อด้วยกระจกนะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าดวงอาทิตย์ ไม่บอกแล้วครับว่า ผมไม่ให้ภาพเหมือนกระจกนะครับดวงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นจักรวาลเราไม่ได้ใช้เหล็กทำนะครับ ไม่ได้ใช้ตาทุกอย่างห่อด้วยกระจกทำนะครับ แค่นี้นะ